ป้าน้องก็จะจะได้ ไข่ ไข่เอ้ยคะ เด็ดออกจากก้านนะคะ เด็ดออกจากก้านแล้วเดี๋ยวก็ เอ่อ ฉีกสองท่อนค่ะแล้วเอาไปผัดไข่ผักเหลียงนะคะ เราเด็ดออกจากก้าน แล้วล้างสักสองสามน้ำค่ะ แล้วเกลือให้แห้งค่ะแล้วเดี๋ยวเอาไปผัดแล้วเราก็ ฉีกสองท่อนแล้วเดี๋ยวเอาไป ต่อยไอ้ผัดไข่สองฟองนะคะ ใส่น้ำมันหอยนิดหน่อยค่ะ ใส่น้ำมันหอยนิดนึงนะคะไม่ต้องเยอะนะคะเพื่อให้เอ่อ ไข่เขามี มีรสชาติค่ะไม่งั้นมันจะติดตีให้เข้ากันนะคะ บีบ บีบมะนาวลงไปหน่อยนะคะ บีบมะนาวลงไปหน่อยเพื่อให้เขานุ่มค่ะแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไป ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อให้ไข่เนี่ยนุ่ม ไม่ไม่กระด้างนะคะ <coughs> แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะตีไปทางเดียวนะคะ ออกซิเจนจะได้ไม่หนี หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เอาไข่ที่ตีไว้ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ไข่ที่นั่นใส่ลงไป ยัง ไม่ต้องสุกดีนะคะแล้วค่อยเอา เอาผักเราทำให้ไข่ เกือบสุกก่อนแล้วค่อยใส่ผักจะทำให้เห็นไข่ชัดขึ้นค่ะถ้าเผื่อใส่ไข่ลงไปเนี่ยจะจะไม่เห็นไข่ชัดนะคะ มันจะน่ากินกว่ากัน เอ่อการที่ใส่ไข่ลงไป เกือบสุกนะคะแล้วเอาผักใส่เนี่ยจะทำให้เห็นไข่ชัดกว่ากันมันจะน่ารับประทานมากกว่ากันนะคะราดพริกคลุกทิ้งไว้นะคะให้เขาหอม สักห้านาทีค่ะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดหั่นฝอยลงไปเพิ่มธาตุเหล็กค่ะ แล้วเพิ่มกลิ่นหอม ทำให้น้ำปลาเนี่ยน่ากินนะคะ เนี่ยแล้วก็คลุกทิ้งไว้ค่ะ นะคะ เราก็จะได้น้ำปลาพริก เดี๋ยวเราค่อยใส่ เอ่อ ซีอิ๊วขาวกับน้ำปลานะคะ เก็บไว้นานเราก็ไม่ใส่ส้มเขียวหวานนะคะ อันนี้ป้าน้องใส่น้ำตาลอ้อย พอดีน้ำตาลโตนดหมดค่ะ แล้วใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน เพราะใส่น้ำปลาล้วนเนี่ยเขาอาจจะเค็มได้นะคะ คนให้ให้น้ำตาลละลายค่ะ คนให้น้ำตาลละลาย แล้วจึงเอาเนี่ยเราคลุกหมักไว้นะคะ ด้วย ด้วยน้ำมะนาวกับน้ำส้มจี๊ดแล้วเทผสมกันค่ะ ค่ะ แล้วคน ก็จะได้น้ำปลาพริกที่หอม น่ารับประทานค่ะ ถ้าเผื่อเราจะ เอ่อทำทีเดียวกินหมดวันสองวันก็บีบ ส้มเขียวหวานไปแทนน้ำตาลได้นะคะ ถ้าเผื่อจะเก็บไว้นานก็ใส่น้ำ น้ำตาล โตนดหรือน้ำตาลอ้อยก็ออกรส เอ่อ เปรี้ยวเค็มแล้วก็หวานนิดๆค่ะ แล้วก็หอมด้วยค่ะทำวิธี
ก็จะได้ใบเหลียงชุบไข่ทอดนะคะ น้ำปลาพริก อันนี้ป้าน้องเนี่ยเป็นเป็นคนไม่ชอบกินเนื้อสัตว์เท่าไหร่ป้าน้องก็ไปเก็บใบโหระพากับใบกะเพราเนี่ยมาเป็นกับแก้มค่ะ แล้วก็มาแต่งให้สวยงามด้วยก็เป็นกับแก้มนะคะ เพราะตระกูลป้าน้องก็อย่างนี้นะคะ ขนาดน้ำพริกกะปินะคะ พี่ชายเขาก็จะเก็บใบกะเพรา ใบโหระพา แล้วหอมหัวแดงเนี่ยกินกับน้ำพริกกะปินะคะ <laughs> คือทุกคนชอบผักหมดเลยค่ะ ไม่ชอบก็ต้องฝืนใจค่ะ เพราะผักเนี่ยให้คุณค่าแตกต่างกันนะคะ ให้วิตามินเกลือแร่ค่ะ ถ้าเผื่อเรากินเนื้อสัตว์เยอะๆ มันก็อันตรายค่ะ นี่แหละค่ะทำให้สุขภาพพวกเราแข็งแรงค่ะ วันนี้ป้าน้องมา ผัดผักเหนียง กับไข่นะคะ เอ่อ สนใจวิธีทำและเคล็ดลับต่างๆ เข้าไปตามใน YouTube ครอบจักรวาลโดยป้าน้องนะคะป้าน้องจะมีเคล็ดลับให้ทุกคลิปเลยค่ะ นะคะ เอ่อ เห็นไหมคะ แค่ ผัดใบเหนียงผัดไข่ป้าน้องก็มีวิธีทำ ถ้าเผื่อเราเอาใบเหนียงลงไปคลุกไข่เราไปผัดเลยเนี่ยเขาก็จะไม่ให้ไม่ค่อยเห็นไข่ค่ะ มันจะจะแหลกๆจะ ป่นไปหมด แต่ถ้าเผื่อเราเอาไข่ลงไปก่อน แล้วเราก็ตีไข่ก็ใส่ มะนาวนิดนึง ใส่น้ำหน่อยให้ไข่นุ่มค่ะ ไม่กระด้าง แล้วเราก็ไข่ราดลงไป พอเกือบสุกค่อยเอาไข่ลงไป เอ๊ะใบเหนียงลงไปค่ะ เขาก็จะเห็นเห็นไหมคะ เห็นไข่ชัดเจน ไม่ละเอียด ก็จะดูน่ากินค่ะ สนใจเคล็ดลับและความรู้ต่างๆนะคะ ตามใน YouTube ครอบจักรวาลโดยป้าน้องนะคะ ป้าน้องได้ใบเหลียงมาค่ะ ไม่ได้กินนานแล้ว ป้าน้องก็เลยมาผัดไข่ค่ะ น่าทานไหมคะ กับน้ำปลาพริก ป้าน้อง แล้วป้าน้องก็มีผักแก้ม ป้า ป้าน้องก็จะมีใบโหระพากับใบกะเพราที่ต้นนะคะ มาแก้มนะคะ สนใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้านขวาติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าน้องนะคะ ขอได้รับความขอบคุณจากป้าน้องค่ะ สวัสดีค่ะ